สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะรับชมสดๆนะครับทาง www.nbtcentral.com นะครับนอกจากนี้ทาง Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางสามารถรับชมรายการย้อนหลังเชิญกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราหยิบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องการจราจร ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องการจราจรการข้ามทางม้าลายปลอดภัยไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการนำส่งผู้ป่วย วิกฤตที่มากับรถพยาบาลรถมูลนิธิ มีดราม่ารถบางคันไม่ยอมหลีกทางให้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องของการติดไฟแดงอะไรต่างๆเพราะว่าสิ่งสำคัญครับท่านผู้ชม เวลาที่มีผู้บาดเจ็บผู้ป่วยเนี่ย ยิ่งไปถึงมือแพทย์นะฮะเข้าสู่การรักษาเร็วเท่าไหร่มันก็หมายถึงเปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโครงการนำส่งผู้ป่วยวิกฤตไม่ติดไฟแดงโอ้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้ร่วมรายการกับเรานะครับท่านแรกท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์1โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีครับท่านนายแพทย์สุชาติตันตินิรมัยนะครับอีกท่านท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับแพทย์หญิงศศิมาบุญโนทกนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นสอบถามท่านนายแพทย์สุชาติก่อนนะถึงที่มาของโครงการนี้น่าสนใจมากครับนำส่งผู้ป่วยวิกฤตไม่ติดไฟแดงเนี่ยมีที่มาโครงการไงครับ
ครับ ก็คงเป็นการประสานงานร่วมมือนะฮะของทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ คิดว่าในการที่ผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาลนะฮะในการจราจรในจังหวัดจันทบุรีเนื่องจากว่าเราคงทราบว่าปัจจุบันการจราจรที่มันคับคั่งมีผู้ใช้รถเพิ่มมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะช่วงในเวลากลางวันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะซึ่งโครงการนี้เราเริ่มช่วงตั้งแต่ประมาณกลางเดือนธันวาก็กับทางโรงพยาบาล
ครับ
นะฮะโดยที่ถ้ามีผู้ป่วยที่แจ้งมา ที่โรงพยาบาลว่าผู้ป่วย เดี๋ยวคงรายละเอียดว่าประเภทไหนบ้างนะฮะถ้าผู้ป่วยฉุกเฉินนะและผู้ป่วยไม่มีอาการหนักนะ
อืม
ซึ่งจำเป็นที่ทางโรงพยาบาลจะต้องไปรับ นะก็จะประสานงานไปทางสถานีตำรวจนะในการนำส่งผู้ป่วยจากบ้านโรงพยาบาลจะมีรถ
อืม
ambulance ไปรับนะตามบ้านแล้วก็นำพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลแต่ทางเดียวกันในการเดินทางจากโรงพยาบาลไปที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
ก็คงใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งนะเนื่องจากว่า
อืม
มีทั้งไฟแดงทั้ง นะแยกต่างๆและการจราจรที่คับคั่งนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งช่วงไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาที่นานนะฮะขณะเดียวกันพอไปถึงบ้านผู้ป่วยแล้วในการนำพาผู้ป่วยจากที่บ้านมาโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เราได้ สถานีทางตำรวจนะอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรที่จากบ้านมาสู่โรงพยาบาล
อืม
ทำให้ ย่นระยะเวลาในการที่ผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลได้เร็วยิ่งขึ้น
ครับ อืม
ซึ่งทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยแล้วก็ถึงมือแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
ครับ ครับหลายคนท่านผู้ชมอาจจะฟัง ปกติรถมูลที่เขาก็ฝ่าไฟแดงได้นี่อันนี้ตรงนี้ยังไงฮะอาจารย์
คือจริงๆแล้วรถโดยปกติก็ฝ่าไฟแดงมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับโดยทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีคำสั่งห้าม
ครับ อา ฮะ ครับ
ไม่ให้รถนะ รถ เขาเรียกว่ารถ ambulance นะรถฉุกเฉินเนี่ยฝ่าไฟแดงนะมันคือการฝ่าไฟแดงแต่ละครั้งเนี่ยถ้าคุณฝ่าไฟแดงนะถ้าไม่เกิดเหตุนะในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็ไม่มีความผิดนะฮะหมายถึงว่าขับโดยฝ่าไฟแดงเพราะมันเป็นเรื่องของการฉุกเฉินเรื่องของการช่วยชีวิตผู้ป่วยนะแต่ขณะเดียวกันการฝ่าไฟแดงก็ต้องระวังแต่เป็นข้อห้ามที่ไม่ให้รถนะ ambulance ของทางส่วนราชการที่ฝ่าไฟแดงนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าอย่างนั้นคือจะทำให้คนไข้ถึงมือแพทย์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละรายวิกฤตนะต้องใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดให้ถึงมือแพทย์ได้ทันท่วงทีนะครับ
อืม อืม ครับ อ๋อ อะไรจะเป็นตัวตัดสินว่าผู้ป่วยรายนี้คือผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องเข้าโครงการแบบนี้ครับ
ครับครับเดี๋ยวขอเชิญนะคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทางศูนย์รับแจ้งเหตุนะคะ1669นะคะเวลารับข้อมูลมาค่ะเราก็จะมีการ
ครับ
ซักประวัติเบื้องต้นนะคะคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ด่วนหรือเปล่าเช่นมีเรื่องของ
อืม
ชักอยู่หรือว่าปวดท้องเจ็บท้องจะคลอดหรือว่าไม่รู้สึกตัวคนไข้กำลังปั๊มหัวใจอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
เราก็จะมีการซักประวัติว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าด่วนแล้วเราก็เฮ้ยอย่างนี้ด่วนนะเราอยากให้คนไข้มาถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอทีมเราเนี่ยใช้เวลาไปถึงปุ๊บมันอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าคุณตำรวจมานำส่งทำให้เราแบบมีการเคลียร์เส้นทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถึงเร็วขึ้นโดยเคสที่คุณตำรวจจะช่วยนำส่งเนี่ยก็คือไปนำทางให้เนี่ยก็คือเป็นเคสที่เราเลือกแล้วว่าด่วนจริงๆค่ะ
อืม อ๋อคือเราคัดกรองเบื้องต้นแล้วด้วย
ใช่เรามีการซักประวัติเบื้องต้นจากทางโทรศัพท์เบื้องต้นแล้วค่ะ
ครับ อืม อืม เวลาคนที่ป่วยวิกฤตมากๆเนี่ยเวลามาถึงมือแพทย์สมมติถึงควรจะถึงเร็วถึงช้าไปสักนาที2นาที3นาที5นาทีเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเขามากน้อยแค่ไหน
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยคือสมองเราเนี่ยสามารถขาดออกซิเจนได้ไม่เกิน4นาทีเนาะถ้าเกินจาก4นาทีนั้นหมายความว่าก็คือคนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีภาวะสมองตายเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราช่วยชีวิตคนไข้เรื่องของปั๊มหัวใจกำลังชักอยู่ขาดออกซิเจนขณะชักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามาถึงมือแพทย์เร็วขึ้นพยาบาลเร็วขึ้นเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นเนาะถ้าเป็นญาติเราอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีรถพยาบาลที่ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วอะค่ะเราก็จะมีการให้การรักษาเบื้องต้นไปแล้วแต่ขณะนั้นหากกำลังปั๊มหัวใจอยู่เฮ้ย
อ๋อ อืม ครับ อ๋อ อืม
รถพยาบาลเบื้องต้นก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็คนประมาณหนึ่งนะคะเราก็ถ้ามาถึงได้เร็วก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นคนไข้อุบัติเหตุ
อืม ครับ
จราจรเช่นต้องการการผ่าตัดต้องการการให้เลือดต้องการการ
อืม
หลาย ๆ อย่างที่ facility ของในรถ ambulance อาจจะไม่เพียงพอถ้าถึงเร็วขึ้นเราก็โอกาสรอดก็ดีมากขึ้นให้ยิ่งเข้าห้องผ่าตัดได้เร็วไปหยุดเลือดที่ออกในช่องท้องเช่นตับแตกม้ามแตกได้เร็วโอกาสรอดก็เยอะขึ้นค่ะ
ครับ อืม โอ้ก็คือว่าเป็น4นาทีสำคัญเลยนะ
4 นาทีทองใช่
อ๋อจริงๆแล้วถ้าเราอยากรู้มานานแล้วสมมติคนที่แบบหัวใจวายหยุดเต้นเนี่ยแล้วก็ทราบมาแหละว่าต้องไปถึงหมอมือหมอก่อน4นาทีตอนนี้ คนที่จะปฐมพยาบาลเนี่ยจริงๆเบื้องต้นเนี่ยต้องทำไงที่ง่ายที่สุดเลยนะ
คนที่อยู่ที่บ้านน่าจะต้องช่วยเรียนรู้เรื่องของ
อา
การปั๊มหัวใจที่บ้านเพราะว่าอย่างน้อยเราปั๊มถูกปั๊มผิด
อ๋อ
หัวใจก็จะได้ส่งเลือดไปถึงสมองได้บ้างอย่างน้อยเลือดเราก็ไม่สมองเราก็ไม่ขาดเลือดไปซะทีเดียวเลย 4 นาทีเลือดได้บ้างน้อยบ้างก็ยังฟื้นกลับมาได้ที่ผ่านมาเราก็เคยปั๊มแล้วก็เดินกลับบ้านได้ก็มีค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมครับ อืมครับ ครับ ครับตั้งแต่เริ่มโครงการมาครับมีผู้แบบใช้บริการโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มกลางเดือนธันวานะจนถึงข้อมูลที่กลางเดือนมกราก็ทั้งหมด
อืม
15 รายนะ
ครับโอ
เป็น้ที่จากผู้ป่วยที่แจ้งมาที่พระปกเกล้า14 ราย แล้วก็ของโรงพยาบาลเอกชนอีก1รายนะโดยที่ทั้งหมด
อืม
15 รายเนี่ยเป็น 15 รายที่เกิดขึ้นเนี่ย14 รายเป็น 14 รายที่เราแจ้งไปทางสถานีตำรวจ
ครับ
หลังจากที่เราได้รับแจ้งเหตุนะฮะว่าผู้ป่วยวิกฤตนะฮะ
อ๋อ อืม
ส่วนอีก1รายเป็นรายที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่แพทย์หรือทีมปฐมพยาบาลไปที่บ้านที่เกิดเหตุแล้วก็
อ๋อ
พบว่าผู้ป่วยในภาวะวิกฤตก็ได้แจ้งกลับไปที่สถานีตำรวจนะเพื่อจะนำพาผู้ป่วยนะมาสู่โรงพยาบาลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
อืม ครับ ครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยต้อง1669เลยใช่ไหมฮะอันนี้ต้องจำเบอร์นี้ไว้เลยนะอืมครับครับครับ ก่อนหน้านี้นะก็มีการรณรงค์อย่างดูในภาพนะมอเตอร์ไซค์เงี้ยถามคุณหมอเลยว่าการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะกับสถิติอุบัติเหตุที่เจอถึงมือหมอมาเนี่ยมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
เรื่องของสถิติการเกิดอุบัติเหตุอะค่ะก็คือถามว่าหมวกกันน็อกทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่แต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยหมวกกันน็อกทำให้เราตายน้อยลง
ครับ <chuckles> ครับ อืม
ก็สมมติ100 คนเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่สวมหมวกเนี่ยตายสัก 4.7 เนาะแต่ถ้าสมมติว่า
อ๋อ
ถ้าสวมหมวกเนี่ยเหลือตาย 1.5 ก็ลดลงไปประมาณ3 เท่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณแบบว่าอย่างน้อยฉันอุบัติเหตุแล้วฉันก็ไม่บาดเจ็บหนักอะไรอย่างเงี้ยก็อุบัติเหตุทางศีรษะนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็สวมหมวกกันน็อกก็น่าจะดี
ครับของจันทบุรีส่วนใหญ่ที่ถึงขั้นวิกฤตเนี่ยเป็นจากมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรืออะไรไงฮะ
มอเตอร์ไซค์เยอะกว่าเป็นอุบัติเหตุที่จำนวนเยอะกว่าซึ่งอันนี้ทางคุณตำรวจน่าจะให้ข้อมูลได้ดีกว่านะคะ
อ๋อ อืมครับ ครับนะเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงมือหมอก็ต้องใช้เลือดใช้โลหิตละว่างั้นเถอะนะครับปัจจุบันนะฮะคุณหมอครับเรื่องของโลหิตสำรองในพื้นที่จันทบุรีเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
คือสถานการณ์ล่าสุดคือต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยโดยปกติเราใช้เลือดประมาณวันละ 70-90 ยูนิตต่อวันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าโดยเฉพาะถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ย ในการใช้เลือดก็จำนวนเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม
ในสถานการณ์ปัจจุบันเรามีความจำเป็นต้องใช้เลือดเนี่ยอย่างกรุ๊ป A
ครับ
กรุ๊ป O นะหรือกรุ๊ป B นี่จำเป็นต้องใช้เลือดแล้วก็มีการขาดแคลน
อืม ครับ
นะซึ่งก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะให้ทางประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีได้มาร่วมบริจาคโลหิตนะบริจาคเลือดเพื่อจะให้เรื่องของการรักษาต่างๆเนี่ยเพราะมันจำเป็นต้องใช้เลือดนะครับถ้าโดยเฉพาะเราคงเคยได้ยินว่าบางที
อ๋อ อืม
ผู้ป่วยต้องผ่าตัดนะญาติต้องมาให้เลือด
ครับ อะฮะ เออ
มาถ้าไม่ให้เลือดเนี่ยเลือดไม่เพียงพอในการผ่าตัดมันก็เป็นความเสี่ยงเพราะถ้าผ่าไปแล้วนะผู้ป่วยเสียเลือดมากนะก็จะมีปัญหานะครับ
ครับ ครับ อืม อืมครับครับแต่คือ มันเกี่ยวกับเรื่องโควิดไหมทำให้คนมาบริจาคโลหิตน้อยหรือมันเป็นเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นต้องใช้เลือดมากขึ้นมันคือยังไงคุณหมอ
ครับ คือในส่วนของโควิดก็เป็นสถานการณ์หนึ่งซึ่งทาง
อืม
ผู้ป่วยไม่ถึงว่าคนที่บริจาคโลหิตก็ไม่สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลได้ง่ายเพราะว่าบางครั้งในคนที่มาบริจาคได้ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยตัวเองนะฮะ
ครับ ครับ
ว่ามาโรงพยาบาลที่น่ากลัวหรือเปล่าติดเชื้อหรือเปล่าก็ทำให้ในการที่บริจาคลดน้อยลง
อืม
ขณะเดียวกันการที่โรงพยาบาลก็มีหน่วยเชิงรุก
ครับ
ในการรับบริจาคแต่ละที่ซึ่งการหน่วยเชิงรุกแต่ละที่ตอนนี้ก็ลดน้อยลงเนื่องจากสถานการณ์เป็นข้อจำกัดในการรวมคนมาเราก็คงจะทราบว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็ควรไม่ต้องอยู่และที่ห่างเมื่อเกิดการบริจาคโลหิตก็รวมกลุ่มกันก็ทำให้การบริจาคในเชิงรุกของเราที่ออกหน่วยก็ลดน้อยลงไปอีกส่วนหนึ่งด้วย
อืม อื
นะครับแล้วก็อย่างสถานการณ์อย่างเช่นอุบัติเหตุที่เพิ่มมากขึ้น
ม ครับอืม
และคนไข้วิกฤตต่างๆที่ไม่ต้องผ่าตัดนะถึงแม้ตอนนี้จะมีคนไข้ที่อาจจะไม่มากนะในช่วงแต่ว่าความจำเป็นในการใช้เลือดก็ยังมีความต้องการสูงอยู่นะครับ
ครับ อืมครับอย่างเคสอุบัติเหตุเนี่ยเลือดสำรองนี่มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
คืออย่างห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ในการใช้เลือดด่วนๆจริงๆนะคะเพราะว่าแบบ
อ๋อ
อย่างคนไข้วิกฤตคนนึงตับแตกม้ามแตกอย่างล่าสุดเมื่อวานมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
อืม ครับ
4ถุง5ถุงอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าต้องมีผู้บริจาคกี่คนเพื่อจะช่วยชีวิตคนไข้1คนอย่างเงี้ยเวลาเราใช้เรา
อ๋อ อืม
คำนึงถึงชีวิตที่อยู่ตรงหน้าค่ะเราก็เต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
น้อยๆก็ถุง2ถุงอะไรเงี้ย บางคนใช้จนถึง10ถึง20ถุงก็มีเพื่อที่จะช่วยชีวิตคนหนึ่งคนเราทำกันขนาดนั้น
โอ้ ครับเนี่ยนั้นผู้ชมครับเพราะฉะนั้นโลหิตสำรองนี่จำเป็นจริงนะเขาถึงบอกว่าการบริจาคโลหิตนี่ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยเหมือนกันนะครับสุดท้ายครับท่านรองครับอยากให้พูดถึงประชาชนนะกรณีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะขั้นตอนการปฏิบัติการโทรหาแพทย์หรือว่าการจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยฮะนำส่งผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย มีขั้นตอนยังไงครับเชิญครับ
ครับคือพอเกิดเหตุเนี่ยส่วนหนึ่งคือก็คงเป็นเบอร์อย่างที่แจ้ง 169แล้วก็โทรมาที่โรงพยาบาลนะฮะขณะเดียวกันก็ถ้าเป็นญาติหรือไงนะถ้าเรามีสามารถวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะถ้าเรารู้เรื่องของ
ครับ อืม
CPR ถ้าคนไข้หมดสติหยุดหายใจนะถ้าเราสามารถมีความรู้ในส่วนนี้ก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของผู้ป่วยให้มีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นและในการประสานงานมาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะแจ้งไปทางสถานีตำรวจแล้วทีมเราก็จะไปนะทั้งโรงพยาบาลทั้งสถานี นะตำรวจจากสถานีตำรวจก็จะไป สถานที่เกิดเหตุนะฮะซึ่งในการบางครั้งคือเราอาจจะไปถึงก่อนหรือตำรวจไปถึงก่อนก็จะมีการประสานงานกันเพื่อจะให้ผู้ป่วยนำพาผู้ป่วยมาสู่โรงพยาบาลให้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะขณะเดียวกันระหว่างที่ไปถึงก็มีการดูแลสำหรับทีมแพทย์ที่ลงไปนะทีมฉุกเฉินที่ดูไปว่าจะต้องช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม อืม ครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือกลางทางและปลายทาง ต้นทางคือท่านผู้ชมเองแหละนะ <laughs> ต้องพยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะขับรถขับลาเคารพกฎจราจรมีน้ำใจให้กับกันนะครับวันนี้เวลามีน้อยนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราต้องพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์1โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับท่านนายแพทย์สุชาติตันตินิรมัยนะครับแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับแพทย์หญิงศศิมาบุญโนทกขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างคนที่เขากำกับดูแลเรื่องกฎหมายนี่แหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนะครับสถิติอุบัติเหตุจุดเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อมูลมานำเสนอช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
หายเธอเขาบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยรักษาโรคได้
จริงด้วยโอ้โหงั้นต้องแชร์แล้วแหละ
เป็นไงเห็นไหมเห็นไหม อ่ะแชร์ไปเลยค่ะเอาแชร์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 
แชร์ค่ะแชร์ค่ะแชร์
แชร์ไปเลยค่ะแชร์
แม่ แชร์ไม่ยั้งเลยนะ ข้อมูลจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็เดือดร้อนกันหรอก
หายเธอเขาบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยรักษาโรคได้
โทรหาพี่หมอก่อนดีกว่า
อาจจะโทรหาพี่หมอเลย
ฮัลโหลพี่หมอเขาว่าน้ำมะนาวเนี่ยรักษาโรคได้จริงหรือเปล่าคะอุ้ยตายละ ไม่จริงอะเจ๊
อ่ะฉันว่าแล้วว่ามันไม่จริงมันไปเอามาจากไหนว่ามันจริงเดี๋ยวเธอ
โอ้ย
แชร์ก่อนชัวร์อย่าแชร์ถ้าไม่ชัวร์เพราะคุณน่ะอาจเป็นต้นเหตุของความเสียหายได้ คำเตือน ชัวร์ก่อนแชร์ไม่ต้องแชร์ถ้าไม่ชัวร์แชร์เมื่อชัวร์ไม่ชัวร์ไม่แชร์
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ คุยหลังข่าวนะครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่เบรกแรกคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์คุณหมอนะเกี่ยวกับโครงการต่างๆครับนำส่งผู้ป่วยวิกฤตไม่ติดไฟแดงเดี๋ยวเบรกนี้จะมาพูดคุยกับผู้เรียกว่ากำกับเรื่องกฎหมายหน่อยบังคับใช้กฎหมายนะครับเพื่อจะไม่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่ก็ดูแต่ต้นทางเลยนะครับอยู่ข้างๆกับผมนี่แหละฮะท่านรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพันตำรวจโทมณฑลสังไวยนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
นานๆครั้งนะฮะจะมานั่งสัมภาษณ์ตำรวจ <laughs> นะครับก่อนอื่นสอบถามก่อนเลยว่า สถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านรองเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนและส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอะไรฮะท่านรองครับ
สถิติของพื้นที่ผมรับผิดชอบสภ.
ครับ
เมืองนะครับก็
ครับ
ขึ้นลงไม่แน่นอน
อืม
บางเดือนสูงบางเดือนต่ำบางเดือนไม่มี
ครับ ครับ
สูงสูงก็อยู่ประมาณ 5-7 รายบางเดือนก็ไม่มี
อ๋อครับครับ
แต่ที่ผม วิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากการเก็บสถิติเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบทั้งหมดเนี่ย จะเกิดจากขับรถเร็ว
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของเมาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ ที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสวมหมวกนิรภัย
อ๋อ
ครับก็เป็นเหตุ ให้ความรุนแรงของอุบัติเหตุ มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ลักษณะยานพาหนะคือรถจักรยานยนต์ว่างั้นเถอะ
ในพื้นที่จันทบุรีเนี่ยก็จะมีทั้งรถซาเล้งก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับรถซาเล้งแล้วก็จยย
อ๋อ ครับ อืม
เยอะครับ
ครับครับแล้วก็ปัจจุบันก็อย่างที่เป็นข่าวเป็นคลิปกันแล้วนะครับ เรื่องของการชนคนทางม้าลายการขับขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาท
ครับ
อยากให้ท่านลองบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าจริงๆแล้วกฎจราจรที่ประชาชนเนี่ย ควรจะรู้และ มักจะทำผิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ
ที่พบ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยเยอะๆเนี่ยก็คือเกิดจากตัวผู้ขับขี่เองเป็นความ
อืม
มักง่ายของผู้ขับขี่เองเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยสวมหมวกนิรภัย
ครับ ครับ
แล้วก็ย้อนทางซึ่งทางตลเนี่ยตลก็ได้เข้มงวดนะครับใน4ข้อหาหลักอยู่แล้วก็
อ๋อ ครับ อืม
อย่างที่เป็นข่าวนะครับเช่นขับรถย้อนทางขับรถบนทางเท้า
ครับ อืม ครับ
ขับรถผ่าไฟแดง
อืม
นะครับแล้วก็ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยขับรถประมาทหวาดเสียวพวกนี้จะเป็นความผิดที่ทางตำรวจเนี่ยเข้มงวดกวดขันอยู่แล้วนะครับเป็นหลัก
ครับ อืม
จากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มุ่งเน้นแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ ในสิ่งที่เราแก้ไขอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรก็จะเช่น บังคับใช้กฎหมายให้ความรู้
อืม ครับ
หลักวิศวกรรมจราจร
อืม
แล้วก็รวมมาถึงโครงการนี้ก็คือในเรื่องของ EMS นำส่งผู้บาดเจ็บเพื่อลดโอกาส
ครับ อืม
ที่จะทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับ
อืมครับครับไหนๆพูดถึงโครงการนี้แล้ววิธีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงเวลา ทางโรงพยาบาลประสานมาแล้วว่าตอนนี้มีผู้ป่วยวิกฤตแล้วกำลังจะต้องเข้าโครงการนี้แล้วนะเรามีวิธีการปฏิบัติยังไงครับ
ก็ วิธีการเนี่ยคือ ในช่วงที่1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการทดลองใช้คำว่าทดลอง
ครับ อืม
นำร่องโครงการว่ามันมีประโยชน์มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนเราสามารถจะร่วมงานกับทาง
ครับ
ศูนย์กู้ชีพได้ดีเพียงใดนะครับก็เลย
อืม ครับ
ริเริ่มทำเป็นถือเป็นการทดลองนะครับ
อืม ครับ
ปรากฏว่าทำมา1เดือนเนี่ย มีการประชุมกันระหว่างตำรวจกับ บุคลากรทางการแพทย์ล่าสุดไปเนี่ย
ครับ
ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ
อืม
ทำให้ลดระยะเวลาในการ เดินทางจากจุดเกิดเหตุถึงมือหมอเนี่ยลงประมาณ
ครับ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ฮะ
เทียบโดยใช้วิธีการเทียบจุด ที่เดินทางมากับสถิติย้อนหลัง
อืม
ที่ตอนที่ยังไม่มีตำรวจเข้ามานำมาครับ
ครับ
แล้วก็ เราก็รู้สึก ดีใจที่มันโครงการนี้มันมีประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆ
อืม อืม
ถึง คน ชาวบ้านที่ได้รับผลเดือดร้อนจริงๆนะครับเพราะในจังหวะนั้นเนี่ยเวลาของผู้บาดเจ็บเนี่ยถือว่ามีค่ามาก
ครับ อืม
ผมมีโอกาสได้คุยกับทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
ทางคุณหมอก็เคยบอกเราว่า ผู้ป่วยวิกฤตเนี่ย
อืม
เขามีเวลาประมาณ5นาที
ครับ
4-5 นาที
อืม
การที่เขาติดไฟแดง1ครั้งเนี่ยเขาก็จะเสียไปเป็นนาทีละ
อืม
แล้วก็จากเวลาที่เขามีน้อยมันก็ทำให้
ครับ
รถพยาบาลเนี่ยเขาต้องทำความเร็ว
อื
แล้วเมื่อไม่มีตำรวจไปดูแลก็จะเกิด
ม
อุบัติเหตุเกิดอะไรอย่างที่เป็นข่าวกันมานะครับแล้วพอ
เออ ครับ
เราเข้าไป ดูแลตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ยินดี
อืม
ทางตำรวจก็ยินดีนะครับ
ครับ
แล้ว ก็ บางเรื่องเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าอ๋อเขาก็มีปัญหาเช่น เขาบอกว่าตั้งแต่ตำรวจ มาช่วยเนี่ย
ครับ
ปัญหาผู้ป่วยตกเตียงเนี่ยก็ไม่มีเพราะเหมือนเราสามารถบังคับเส้นทางให้รถเขาไม่โยกซ้ายขวาอย่างเงี้ยผมก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันผมก็อ๋อ
อ๋อ <laughs> เออ คือก่อนหน้านี้พอต้อง ฝ่าไปเองว่างั้นเถอะต้องเจอไฟแดงก็ต้องโยกไปโยกมาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่างั้น
ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีปัญหาผู้ป่วยตกเตียงด้วย
อา นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าพอเราได้รับแจ้งประสานแล้วพอรู้ว่ารถพยาบาลของโรงพยาบาลนี้กำลังจะถึงแล้วเราก็พยายามปรับให้เป็นไฟเขียวว่างั้นเถอะ
คือเราใช้หลักการทำงานที่เราทำอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อโรงพยาบาลเขาได้รับแจ้งเขาคัดเคสมาแล้วว่าเป็นเคสผู้ป่วยวิกฤตสีแดงเนี่ยเขาก็จะแจ้งมายังศูนย์วิทยุของสภ.เมือง
อืม อืม ครับ ครับ
เรารับบ8มาปุ๊บเรารับข้อความมาเราก็วางกำลังตำรวจตามทางร่วมทางแยกที่ตำรวจเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้จะไปโรงพยาบาลต้องผ่านแยกไหนบ้าง
อืม ครับ อืมอ๋อ ต้องไปเส้นไหนอะไรอย่างงี้อืม
เราก็จะจัดกำลังจราจรลงประจำจุดแล้วก็มี
อ๋อ
รถนำ
อื
ในการตัด
ม
รถตัดอะไรเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุกับทั้งตัวเจ้าหน้าที่เอง
อืม
แล้วก็ ทำให้ลดระยะเวลาในการเดินทางเมื่อไม่ติดไฟแดงก็ลดเวลาลงครับ
อืมครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีโครงการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถมูลนิธิรถโรงพยาบาลเนี่ย ไม่สามารถฝ่าไฟแดงได้ผิดกฎหมาย
รถพยาบาลเนี่ย ผ่าไฟแดง
อืม
ถามว่าได้ไหม ก็อนุญาตได้แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็ผิดกฎหมายครับ
อา <laughs> ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญเลยอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะว่าสมมุติว่าเวลาเราขับรถไปแล้ว
ครับ ครับ
ไฟแดงแยกใหญ่ๆเนี่ยพอมีรถหวอมานี่บางคนถึงตกใจนะเพราะไม่รู้ว่าจะมาจากฝั่งไหน นะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โฮโครงการนี้ถือว่าดีมาก
ครับแล้วก็
นะครับ แล้วก็ที่บอกนะครับว่า แค่เวลา ช้าไป4-5นาทีเนี่ยมันหมายถึงความเป็นความตายของเขาเลยโอ้นะครับครับและที่ผ่านมาครับอยากให้ท่านลองบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าโดยเฉลี่ยโดยสถิติแล้วเนี่ยอุบัติเหตุจุดเสี่ยงที่เกิดเนี่ยมักจะเป็นบริเวณไหนจุดไหนบ้างครับ
ครับ ในพื้นที่จันทบุรีถนนที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เป็นจุด ที่เกิดบ่อยๆนะครับก็มีเส้นรักศักดิ์ชมูล
ครับ
เส้นรักศักดิ์ชมูลก็จะเกิดบ่อยแต่ว่า ทาง คณะกรรมการอบถ.ของจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการประชุม
อืม ครับ
แล้วก็แก้ไขโดยการเช่นที่ให้เห็นนะครับก็จะไปทำ พื้นทางให้มันฝืดๆแล้วก็มีการปิดจุดกลับรถอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ มีการแก้ไขก็ลดลงฮะเส้นรักศักดิ์ชมูลก็ลด
อืมอ๋อ
สถิติอุบัติเหตุลงไปนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าจริงๆภาครัฐนะท่านผู้ชมเขามีโครงการละไม่ว่าจะเป็น1อำเภอ1ถนนปลอดภัย1ตำบล1ถนนปลอดภัยอย่างเงี้ยเส้นไหนเกิดอุบัติเหตุบ่อยเขาจะไปดูจุดเสี่ยงจุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วไปปรับปรุงแก้ไขใช่ไหมฮะ
คือในภาพรวมของจังหวัดเนี่ยนะครับจะมีคณะกรรมการชื่อว่าคณะกรรมการอุบัติเหตุ
ครับ อืม
อบถ.ของจังหวัดจะมีการประชุมกันทุกเดือนนะครับโดยการหยิบยกเคสอุบัติเหตุเนี่ยขึ้นมา
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ทำการวิเคราะห์
ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหา
อืม
ของจันทบุรีเนี่ยเข้มแข็งครับ
ครับนี่นะตรงนี้สำคัญเลยนะท่านผู้ชมคือภาครัฐนี่เขาก็พยายามนะท่านผู้ชม <laughs> ที่จะพยายาม ปิดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่สิ่งสำคัญคืออยู่ที่ท่านผู้ชมเอง
ครับ
ขับรถขับลานี่ต้องเคารพกฎจราจรละว่างั้นเถอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านรองครับสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆแล้ว
ครับ
มีเราหรือว่าเราไปพบเห็นอุบัติเหตุเนี่ยประชาชนหรือญาติพี่น้องต้องทำยังไง
เมื่อเราพบอุบัติเหตุนะครับสิ่งหนึ่งที่
ครับ
ถ้าเราทำได้นะครับเบื้องต้นเราก็
ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่า
ให้แจ้งหน้าที่ก็คือศูนย์ของศูนย์กู้ชีพจะเป็น1669
แสดงว่าเหมือนกันคือต้องกด1669
ครับเขารับเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
อืม
แล้วก็1669เนี่ยเขาก็จะทำการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้
อืม
นะครับ
อืมนะครับนี่ตรงนี้สำคัญนะ
ในกรณีคำว่าอุบัติเหตุและมีคนเจ็บจะเป็น1669แต่ถ้าอุบัติเหตุไม่ได้มีคนเจ็บรถเฉี่ยวชนกันธรรมดาก็แจ้งมาที่191ครับตำรวจ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ มีคนรับแน่นอน
มีคนรับแน่นอนครับ
<laughs> มีคนรับแน่นอนอันนี้ก็ปรับปรุงแล้วนะก็คือย้ำว่าถ้าไม่มีคนเจ็บแล้วดูแล้วอาจจะมีคดีเนี่ยรถชนหรือว่าต้องเรียกประกัน191ได้
191เลยครับ
อ๋อแต่ถ้ามีคนเจ็บ169จะได้รวดเร็ว
169 169จะเป็นเรื่องของผู้ป่วยผู้เจ็บผู้บาดเจ็บครับ
อ๋อนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมโครงการนำส่งผู้ป่วยวิกฤตไม่ติดไฟแดงนี่ถือว่า โรงพักของท่านรองนี่ถือว่านำร่องเลยหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนทำมาก่อนหรือไหมนะครับแต่ว่า
อืมครับ
ในจันทบุรีถือว่าเป็นริเริ่มทำนะครับแล้วก็ทดลองแล้วก็ถ้าเกิดมัน คาดว่าน่าจะทำให้มันเป็น โครงการที่ยั่งยืนต่อไปนะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลกับสถานีตำรวจนะครับก็เป็นโครงการดีๆ ที่เราอยากทำให้ชาวจันทบุรีครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมมาเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกครับว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุและย้ำนะว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะครับเวลานะครับแค่เสี้ยววินาทีนะครับในการที่จะไปถึงคุณมือหมอเนี่ยช้าไปสักหน่อยเนี่ยโอ้โหมันเป็นความเป็นความตายจริงๆเพราะฉะนั้นโครงการนี้ดีมากเลยทีเดียวนะครับโครงการนำส่งผู้ป่วยวิกฤตไม่ติดไฟแดงเป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านรองผู้กำกับจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีครับพันตำรวจโทมณฑลสังไวมากครับขอบคุณครับท่านรองครับ
ครับ ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคุยหลังข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 9:30 น.ถึง 10 น.ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางช่วงนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ